จริงๆไม่ใช่ไม่ใช่บ้านโบเป็นบ้านของคุณพ่อโบ
คุณย่า เออออกมาแล้วคุณย่าเขาเรียกว่าหลานเขย
หลานเขยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็ก็ตามสไตล์เล็กว่าเล็กว่าก็ญาติเขาก็คงเห็นเห็นเราคือเป็นการเจอครั้งแรกเขาคงเห็นเล็กกับโบจากข่าวอะไรเงี้ยเขาคงเชียร์เชียร์อยู่เราเราคือเราดีใจอยู่แล้วแบบแบบญาติญาติของโบให้การต้อนรับเราอย่างอบอุ่นอะไรเงี้ยเรา happy มากอยู่แล้วแหละ
เออ เออ อ่าอ่า เออ
แต่ว่าก็ยังยังมันยังไม่ถึงเวลาจริง
อ่า
รอถึงเวลาจริงก่อน ตอนนี้เราเราจะพูดกันก็ไม่ได้ไม่ไม่เต็มเออ
เป็นว่าที่เป็นแค่ได้ว่าแค่ว่าที่
อันนี้คือเป็นว่าที่เขยอีสานว่าที่เขยอีสาน
เป็นว่าที่ก่อนละกัน เป็นว่าที่เป็นว่าที่เออมีขอนแก่น
เออ ขอนแก่น
แล้วก็เอ่อนครพนมแม่โบ
สละ อ่า
แล้วก็กาญจนบุรีป้าป้าโบอีกอะไรอย่างงี้
เออ อ๋อ
ต้องเป็นเขยหลายจังหวัดหน่อยหลายจังหวัดหน่อยครับผม
แต่คุณพ่อเขาก็
แต่นั่นเป็นว่าที่เออ
เออแต่คุณพ่อเขาก็อนุมัติแล้วนี่เขาบอกได้
เหลือคุณแม่อีกคน ต้องถามคุณแม่ด้วย
อ๋อยังพันดันอ๋อเหลือคุณแม่
แม่ก็บอกแม่ไม่ให้นะ
จริงเหรอ
แม่ยังไม่ได้พูดแม่ยังไม่ได้พูด
เออ
ต้องต้องผ่านทั้งสองสองท่าน คิดยากไหมไม่ทราบครับผมแต่ว่าจะทำให้ได้ครับ
นี่
บอกว่าจะทำให้ได้ไม่ได้บอกว่าทำได้แล้ว
อ๋อรอก่อนรอก่อนโอเค
รอดูรอดู
สวัสดีค่ะ